ในระหว่างนี้จะมีการแต่งตั้งสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือที่เราเรียกว่าสปทไม่เกิน สองร้อย คน ลักษณะลีลาเป็นแบบเดียวกันกับคณะกรรมการยกร่าง คือเมื่อหัวหน้าคสชหรือท่านนายกได้พิจารณาคัดเลือกแล้วไม่ต้องโปรดเกล้าไม่ต้องนำขึ้นทูลเกล้าสามารถที่จะปฏิบัติงานได้เลยนะครับเพื่อให้ระยะเวลานั้นกระชับนะครับ โครงสร้างตั้งแต่เดือนกันยาปีนี้จนกระทั่งถึงวันข้างหน้าเนี่ยมีโครงสร้างในการปฏิบัติงานคู่กันเป็นฝาแฝดคือคณะรัฐมนตรีกับคสชมาดูในฝั่งของคณะรัฐมนตรีในงานด้านการบริหารเราก็จะมีคณะรัฐมนตรีมีระบบราชการมีคณะกรรมการขับเคลื่อนที่ท่านนายกตั้งเอาไว้หลายคณะไม่ว่าจะเป็นคณะของท่านสุวพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคณะของกระทรวงที่คัดเลือกมาก็ดีจะเป็นตัวขับเคลื่อนและก็จะมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติร่วมอยู่ในส่วนนี้ด้วยบางกรณีที่ต้องขับเคลื่อนการบริหารราชการอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายมารองรับเรื่องเหล่านั้นวิธีการในการบริหารท่านนายกเน้นว่าจะต้องบริหารราชการแผ่นดินไปตามข้อกฎหมายและ